เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆราคาย่อมเยาให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันนะครับ หลังนี้ แปดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ ตัวบ้านอยู่ในชุมชนครับ ไม่เปี่ยวไม่ร้างมีเพื่อนบ้านครับ มีรั้วรอบขอบชิด เนื้อที่ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ตารางวาเลยนะครับ จะซื้อสดหรือผ่อนกับเจ้าของโครงการก็ได้ครับ หรือผ่อนกับธนาคารก็ได้ครับ เหมาะสำหรับอยู่อาศัยเปิดร้านค้าร้านขายของได้นะครับ มีบริการยื่นขอสินเชื่อธนาคารให้ฟรีครับ เป็นบ้านชั้นเดียวนะครับ ตอนนี้กำลังนี่นะครับ อยู่ในสภาพที่กำลังรีโนเวทนะครับ ก็ตามรูปนี้เลยนะครับ บ้านเดี่ยวชั้นเดียว เนื้อที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ตารางวา มีรั้วรอบขอบชิดครับ พิกัดอยู่บ้านโศกคองครับ ตำบลเลิงแฝก อำเภอกุดรัง จังหวัดมหาสารคาม แปดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ แค่ที่ก็คุ้มๆแล้วนะครับ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้าไปได้ครับ เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้นะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้าไปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ